สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ NISSAN NOTE คันนี้นะครับ มาติดเป็นจอ Android ขนาด สิบจุดสอง นิ้วตรงรุ่น เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าติดออกมาแล้ว จะเป็นยังไงกันบ้าง เบื้องต้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าหน้ากากเข้ารูปแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นหน้ากากใหม่ ไม่มีการ ตัดหรือต่ออะไรก็ตามนะครับ รวมไปถึงปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟตรงรุ่น ไม่ตัดต่อสายไฟแม้แต่เส้นเดียว แอปพื้นฐานที่เราจะใช้กันนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง Google Map นั่นเองนะครับ แบบนี้เลย เราสามารถใส่ Gmail แล้วค้นหาพื้นที่นะครับ ตามที่เราเคยหามาก่อนได้นะครับ หรือใช้คำสั่งเสียงนะครับ นำทางไปพิษณุโลก อันนี้คือเราไม่ต้องพิมพ์แม้แต่ตัวเดียวนะครับ สะดวกสบายมากๆครับ เวลาเราขึ้นรถมาเราทำอะไรก่อนนะครับ ต่ออินเทอร์เน็ตเลย สไลด์ลงมานะครับ กดค้าง เราจะปล่อย hotspot เข้าไปหรือใส่ซิมตัวนี้ก็ย่อมได้นะครับ แบบนี้เลย ใส่ซิมก็ใส่บนตัวนี้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ให้สองเส้นสำหรับ ชาร์จหรือใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ส่วนต่อมานะครับที่จะใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นตัวอย่าง YouTube นะ YouTube แบบนี้ครับ ก็ขึ้นแบบนี้เลย เราสามารถเล่นได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลย ตัวนี้ก็ไหลลื่นมากๆ แรมสาม รอม สามสิบสอง นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้ไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ มันจะมีปุ่มตัวนี้ กดเลยนะครับ แล้วก็กดค้างไว้ ดึงไป แล้วก็กดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตามที่เราต้องการ คราวนี้เราจะเล่น YouTube ฟังเพลงแล้วก็ตัวของแผนที่ในขณะเดียวกันได้นะครับ รวมไปถึงเราดึงแบบนี้ มันก็ย่อมได้นะครับ ก็คือกลับมาเล่นเป็นแอปเดียวนะ หลายๆคนมักถามว่าถ้าจอใหญ่แบบนี้ตอนกลางคืนทำยังไงหนึ่งนะครับ เวลาเราเปิดไฟหน้านะครับ มันก็จะลดแสงลง หรือนะครับ กดรูปพระอาทิตย์นะครับ ก็จะดับจอแบบนี้เลย ถ้าแตะลงไปนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่เกียร์ถอยนะครับ เป็นแบบนี้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้อง เอ เอช ดี นะครับ ที่ติดไปให้ลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แถมไปให้นะครับ ความชัดก็ประมาณนี้เลย ใหญ่เต็มตามากๆครับ ส่วนตัวนี้หลายๆคนมักถามว่า control พวงมาลัยรับรองไหม รองรับนะครับ ตัวนี้นะ รวมไปถึง Netflix ก็เล่นได้นะ มันสะดวกสบายมากๆสำหรับตัวนี้นะครับ เล่นได้ทุกแอปนะครับ โหลดได้ใน Play Store แบบนี้เลย ตามที่เราต้องการนะครับ แอปอะไรก็ตาม แต่ถามว่าโหลดหนังโหลดเพลงได้ไหม ได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้โหลดเกมกับตัวของโซเชียลมีเดีย เพราะโซเชียลมีเดียอย่างเช่น ไลน์ Facebook นะครับ มันจะทำให้ข้อความในโทรศัพท์หายไปนะครับ มันจึงทำให้มันไม่สะดวกสบายนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ดูทีวีออนไลน์เมื่อก่อนเราต้องใช้ตัวของ เสาสัญญาณหรือจานดาวเทียมนะครับ เดี๋ยวนี้เราสามารถดูผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องติดเสาสัญญาณเพิ่มเลยนะ นะครับ อันนี้ช่องสาม Live นะครับ ตัวนี้ก็ติดเป็นตัวอย่างให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริงๆครับ